สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมาหาเรื่องเกี่ยวกับเอามารายงานให้พ่อแม่พี่น้องก็คือราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้ราคาที่67 บาท 20 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 63 บาท 88 สตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่ 49 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่69 บาท 20 สตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 9 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่ 48 บาท 50 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมก็คือว่าวันนี้ราคายังคงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็จะอยู่ที่ 24 บาท 25 สตางค์นะครับวันนี้ราคาคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่68 บาท 6 ราคาจะอยู่ที่ 26 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้ราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ 29 บาทนะครับวันนี้ราคายังคงตัวครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ 31 บาท 30 สตางค์นะครับราคายังคงตัวนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีราคาซื้อขายขึ้นลงกันอย่างไรนั่นเองครับ